Let me introduce you to some new things, new things, new things. 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงหนึ่งในสมาชิกของวง NCT 127 นะครับ นั่นก็คือจอห์นนี่จาก NCT นั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับจอห์นนี่นั้นก็ได้รับโอกาสที่ดีมากๆเลยได้เข้าร่วมงาน Met Gala ของปีนี้ด้วยนะครับ และก็ถูกแฟนๆ และก็ชาวเนติเซนเกาหลีที่ติดตามวงการ K-pop อยู่เนี่ยพูดถึงและก็ชื่นชมกันมากๆเลย ซึ่งงาน Met Gala ประจำปี 2022 นี้นะครับก็ได้จัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 2 พฤษภาคมของประเทศสหรัฐอเมริกา หรือว่าในช่วงเช้าของวันนี้นะครับวันอังคารที่ 3 พฤษภาคมของประเทศไทยนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเวลาของไทยแล้วก็ของสหรัฐนั้นค่อนข้างจะต่างกันนะครับวันนี้คนเลยพูดถึงจอห์นนี่จาก NCT เกี่ยวกับการที่ได้ไปร่วมงาน Met Gala กันอย่างมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้ง Facebook IG Twitter โดยเฉพาะใน Twitter เนี่ยแฟนๆ ออกมาพูดกันจนติดเทรนด์เลยนะครับสำหรับจอห์นนี่นั้นนะครับในตอนนี้ถือว่าเป็นศิลปินไอดอลชายจากวงการ K-POP คนที่ 3 นะครับที่ได้เข้าร่วมงานครั้งนี้ต่อจากรุ่นพี่ร่วมค่ายนั่นก็คือซีวอนจากซูเปอร์จูเนียร์แล้วก็รุ่นพี่อีกหนึ่งคนนั่นก็คือเลจาก EXO นั่นเอง โดยการไปครั้งนี้ของจอห์นนี่นั้นก็เริ่มเดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานี้แล้วนะครับเพื่อไปเตรียมตัวที่จะเข้าร่วมงานในวันที่ 2 พฤษภาคมนั่นเอง ซึ่งในงาน Met Gala นะครับก็จะรวบรวมเหล่าดาราศิลปินคนดังในวงการมากมายเลยนะครับที่เข้ามาร่วมงานกันในครั้งนี้ และที่สำคัญนะครับแฟนๆที่ติดตามศิลปินดาราเหล่านี้ อย่างแรกเลยที่ทุกคนนั้นจะต้องพูดถึงกันนั่นก็คือการเดินพรมแดงที่ดาราศิลปินมากมายนะครับก็จะงัดความเก๋ความมีสไตล์ต่างๆ ของตัวเองออกมาผ่านการแต่งตัวเพื่อเดินพรมแดงในครั้งนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็เลยคาดหวังลุคต่างๆของศิลปินดาราในการเดินพรมแดงกันอย่างมากมายเลย และในครั้งนี้นะครับบนพรมแดงของงาน Met Gala จอห์นนี่นั้นก็ได้รับคำชื่นชมมากมายเลยจากแฟนๆแล้วก็ชาวเนติเซนนะครับด้วยลุคของจอห์นนี่ที่ดูเรียบหรูแล้วก็ดูแพงมากๆในการเดินพรมแดงครั้งนี้ทำให้แฟนๆเนี่ยถึงกับใจละลายเลยนะครับซึ่งจอห์นนี่นั้นก็มาในชุดสูทสีดำทั้งตัวเลยนะครับเป็น all black เลยพร้อมกับทรงผมที่ดูเท่แล้วก็เข้ากับจอห์นนี่มากๆที่สำคัญนะครับในชุดสูทชุดนี้เนี่ยจอห์นนี่ก็ได้มีการแหวกกระดุมลงไปนะครับมีการติดกระดุมเพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเพิ่มความเซ็กซี่น่าค้นหาเป็นสไตล์ที่เหมาะกับจอห์นนี่มากๆเลย และหลังจากที่ไปเดินพรมแดงเนี่ยแฟนๆก็ชื่นชมกันมากๆเลยว่าจอห์นนี่นั้นด้วยลุคนี้เอาอยู่จริงๆ ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยก็ดูหล่อได้ดูแพงได้โดยที่ไม่ต้องเล่นใหญ่เล่นโตนะครับบางคนก็บอกว่าจอห์นนี่นั้นดูโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูสง่างามมากๆบนพรมแดง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กๆ NCT จะไปได้ไกลขนาดนี้แล้วบางคนนะครับก็บอกว่าติดตามแล้วก็สนับสนุนจอห์นนี่มาตั้งแต่เด็กตอนนี้นั้นจอห์นนี่โตขึ้นมากๆแล้ว และบนพรมแดงในงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้จอห์นนี่นั้นก็ดูดีแล้วก็สง่างามมากๆ นอกจากแฟนๆนะครับจะมาชื่นชมแล้วเนี่ยจอห์นนี่ก็ได้ไปกระทบไหล่กับดาราศิลปินคนดังมากมายเลยนะครับมีการถ่ายรูปร่วมเฟรมกันอยู่หลายคนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นจีจี้ฮาดิดนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีดาราศิลปินอีกมากมายเลยนะครับที่จอห์นนี่นั้นได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วย แฟนๆก็ออกมาชื่นชมกันมากๆเลยว่าการไปครั้งนี้ของจอห์นนี่นั้นสามารถสร้าง connection ต่างๆมากมายให้จอห์นนี่ได้ดีมากๆเลย หลังจากกลับมาเนี่ยจอห์นนี่น่าจะเนื้อหอมมากขึ้นมากๆเลยนะครับและสำหรับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของหนึ่งในสมาชิกจาก NCT นั่นก็คือจอห์นนี่ที่ได้มีโอกาสสำคัญ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ได้เข้าร่วมงาน Met Gala ประจำปี 2022 นี้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของจอห์นนี่แล้วก็เป็นแฟนคลับของ NCT รู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้นะครับเห็นจอห์นนี่กับลุคนี้ในงาน Met Gala แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับชอบชุดกับลุคที่จอห์นนี่ใส่เดินพรมแดงกันไหมรวมไปถึงลุคในงาน After Party นะครับทุกคนเนี่ยชื่นชอบกันไหมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแวะมาอัปเดตเรื่องราวของสมาชิกจาก NCT ให้แฟนๆได้รับทราบกันเล็กๆน้อยๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ